กันจอมพลัง ช่วยเหยื่อสาวถูกแฟนหนุ่มทำร้าย ขับรถยนต์ลากถนน ร่างกระเด็นหัวฟาดพื้นจนใบหน้าเสียโฉม ที่สภ.เมืองพัทยา กันจอมพลังพร้อมทีมงานได้พานางสาวศุภลักษณ์ ผิวผ่อง อายุ 40 ปี เข้าพบพันตำรวจโทกมล อัปการัตน์ รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองพัทยา ตัวแทนผู้กำกับสภ.เมืองพัทยา เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับนางสาวธิดารัตน์ ใสสา อายุ 23 ปี ลูกสาว หลังถูกนายณรงค์ ภู่เจริญ แฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายอย่างโหดร้ายและทารุณ จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งขณะนี้รักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองชลบุรี นางสาวศุภรักษ์ แม่ของเหยื่อได้เปิดเผยว่า ลูกสาวของเธอได้คบหากับนายณรงค์แฟนหนุ่มมาประมาณ 5 ปี โดยมีลูกน้อยด้วยกัน 2 คน ตลอดคบหาลูกสาวมักจะถูกแฟนทำร้ายร่างกาย เตะต่อย กระทืบ กระโดดถีบตกบันได จนบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง และเคยเลิกลากันไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ทั้งคู่ก็กลับมาคบกันใหม่ โดยที่ตัวลูกสาวกลัวว่าลูกทั้งสองคนโตขึ้นจะไม่มีพ่อ และทำให้เกิดปมในครอบครัว จนกระทั่งวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เหตุการณ์ล่าสุด ขณะที่ลูกสาวของเธอกำลังจะนั่งรถยนต์กระบะไปกับแฟนหนุ่ม ระหว่างที่ลูกสาวก้าวขาจะขึ้นรถ แฟนหนุ่มได้เร่งเครื่องออกรถอย่างแรง จนตัวลูกสาวถูกลากกับพื้นถนน จนร่างกระเด็น ศีรษะไปกระแทกกับพื้นถนนอย่างแรง จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองชลบุรี จากการตรวจสอบของทีมแพทย์ระบุว่าลูกสาวบาดเจ็บหลายแห่ง แขนขวาหัก ฟันหน้าบน หักทั้งแถบ กรามกระดูกแตกละเอียด แผลใต้คางฉีกขาดเย็บ 5 เข็ม ปากฉีกเย็บ 3 เข็ม เลือดคลั่งไหลออกหู กะโหลกร้าว รอผลเอ็กซเรย์ โดยสภาพใบหน้านั้นเสียโฉม จึงขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลัง เพื่อความเป็นธรรมให้กับ ตัวลูกสาวและเร่งรัดคดีกับตำรวจสภ.เมืองพัทยา นอกจากนี้นางสาวศุภรักษ์แม่ของเหยื่อได้มอบคลิปวิดีโอหลักฐาน ขณะที่ตัวลูกสาวกำลังมีปากเสียง และทะเลาะกับตัวแฟนหนุ่มจำนวน 2 คลิป ซึ่งภายในคลิปทั้งคู่ได้มีปากเสียงลักษณะเชิงตอบโต้ เรื่องฝ่ายชายปันใจไปมีคนอื่น ซึ่งตัวฝ่ายชายมีพฤติกรรมแสดงอารมณ์โมโหฉุนเฉียว ใช้ขวดน้ำอัดลมปาใส่ และปรีเข้าทำร้ายผู้บาดเจ็บนอนร้องไห้อยู่บนเตียงนอน และพยายามใช้เตารีดผ้าที่กำลังมีความร้อนเข้าไปทำร้ายผู้บาดเจ็บอีกด้วยค่ะ ทางด้านนายสมชาย แฝกหอมอายุ 55 ปี พยานในเหตุการณ์ได้เล่าว่าก่อนที่เกิดเหตุได้รับหญิงสาวผู้บาดเจ็บจากซอยวัดบุญกาญจนาราม โดยว่าจ้างไปส่งที่บริเวณหลังตลาดใหญ่มาร์เก็ต ถนนจอมเทียน สาย 2 เมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุหญิงสาวผู้บาดเจ็บได้ลงจากรถจักรยานยนต์และกำลังจะขึ้นรถยนต์กระบะของแฟนหนุ่มที่จอดรออยู่ จู่ๆรถยนต์กระบะได้เร่งเครื่องออกตัวไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้ตัวหญิงสาวถูกลากไปกับพื้นถนน แล้วกระเด็นหัวฟาดพื้นอย่างจัง จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ขณะที่กันจอมพลังได้กล่าวด้วยว่าหลังจากรับเรื่องได้ประสานทาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาให้รับทราบ ซึ่งต้องขอขอบคุณทีมพนักงานสอบสวนที่ไปสอบปากคำตัวเหยื่อสาว ผู้บาดเจ็บถึงโรงพยาบาลเมืองชลบุรี เพื่อที่จะเร่งเดินหน้าในทางคดี และจากการสอบถามในเบื้องต้นกับตัวน้องผู้บาดเจ็บ ทางแฟนรู้ว่าน้องกำลังจะขึ้นรถ แต่กลับเร่งเครื่องสวนออกไป จนตัวน้องได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยไม่มีการจอดรถลงมาดูหรือห่วงใย แต่กลับขับหนีออกไปแบบ ไม่ใยดี และในเร็วนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแฟนหนุ่มผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอน ซึ่งเวลาของตัวชายผู้ก่อเหตุได้เหลือน้อยเต็มที และคงจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเข้ามอบตัวยอมรับผิด หรือจะให้ตำรวจถือหมายไปตามจับ ในเบื้องต้นพันตำรวจโทกมล อัปการัตน์ รองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองพัทยาได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานและเดินทางไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล ซึ่งในเร็วๆนี้จะมีการเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาแจ้งข้อกล่าวหาในฐานความผิดทำร้ายร่างกาย ได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยทางตำรวจมีพยานหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดกับตัวผู้ก่อเหตุได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับตอนนี้นะหลังจากที่ผมทราบเรื่องจากทางคุณแม่นะครับนะตอนนี้ผมก็ประสานมาทางท่านผู้กำกับนะครับสภ.เมืองพัทยา แล้วก็ประสานไปทางท่านผู้การนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เนี่ยต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ น้องยังอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็อาการสาหัสอยู่ในโรงพยาบาล ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทางท่านผู้กำกับเนี่ยส่งท่านรองผู้กำกับเดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้วสอบปากคำทันทีนะครับ เพื่อที่จะได้เร่งเดินหน้านะครับทางคดี ซึ่งจากที่สอบถามเบื้องต้น น้องก็เล่าว่าทางเขาเนี่ยก็รู้นะแล้วก็มันก็ผิดวิสัยของคนหรือเปล่า ถ้ามีคนเปิดประตูรถแล้วเราจะไม่รู้ ถูกไหมครับและการเปิดประตูรถแล้วอยู่ดีๆเราเหยียบเร่งเครื่องออกไปเลยโดยที่เราไม่ดูเนี่ย มันฟังแล้วมันดูแปลกๆหรือเปล่านะครับคือพฤติกรรมในการกระทำเนี่ยถ้าสมมติเขารู้นะสมมติว่าเขารู้แล้วน้องเนี่ยถูกไถไปบนถนนจนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้อันนี้คือการกระทำที่เล็งเห็นผลนะครับเล็งเห็นผลได้ว่าน้องเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วน้องเนี่ยก็มีอาการฟันหลุดฟันร่วงนะครับซึ่งถ้าฟันหลุดกระดูกหักอะไรพวกนี้มันบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วครับนะคือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องชื่นชมทางท่านผู้กำกับนะก็ให้ไปสอบปากคำแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าเร็วเร็วนี้น่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่นานนะครับน่าจะไม่นาน
ค่ะพฤติการอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นแล้วว่าน้องอะค่ะ ล้มลงไปแล้วไปแบบไม่ใยดีอันนี้ตรงนี้ผู้การมองเรื่องนี้ยังไงคะเป็นลูกผู้ชายไหมทำกับเนี้ย
ครับ โอ้โห ผมมองว่าถ้าเขารู้นะสมมติว่าเขารู้แล้วเขาทำแบบนี้ผมว่าเขานี่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายนะทำกับคนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนแบบไม่มีคุณค่าไร้เยื่อใยเนี่ยมันก็ยังโอเคแต่นี่คือเหมือนไม่มีคุณค่าเลยนะเหยียบออกไปเนี่ยเขาล้มลงไปกระแทกสาหัสขนาดนี้ ไม่พอนะไม่มีการหยุดรถช่วยเหลือด้วย ไม่ส่งโรงพยาบาลเขาไม่ว่าอย่างที่แม่เขาพูดอ่ะมันก็น่าเจ็บใจไหมล่ะไม่ส่งโรงพยาบาลไม่ว่าก็บอกเลิกลูกสาวเขาอีกแล้วก็บอกว่าเขามีใหม่แล้วอีกอ่ะ อันนี้คือที่เขาผมเข้าใจหัวอกผู้หญิงนะหลายคนบอกว่าทนทำไมวะทำไมต้องทนคือบางคนเนี่ยจุดอดทนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างเคสเนี้ยเขาบอกว่าทนเพื่อลูกอยากให้ลูกมีพ่อ เขาก็เลยยอมที่จะอดทนมาแล้วสิ่งที่เขาอดทนไปทั้งหมดเนี่ยวันนี้มันเหมือนกับศูนย์เปล่าไปเลยนะ ศูนย์เปล่าไม่พอหน้าเขาเสียโฉมสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้หญิงผมเชื่อว่าหน้า นะหน้าเขาเสียโฉมไปเลยผิดรูปไปเลยนะลูกเขาก็ยังต้องเลี้ยงดูอยู่ เวลาเนี่ยเหมือนเขาต้องสู้อยู่คนเดียวสิ่งที่เขาอดทนมาทั้งหมดเหมือนศูนย์เปล่านะวันนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาช่วยน้องนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกผู้ชายอ่ะผมพูดอย่างนี้นะ ถ้าเป็นผู้ชายถ้าท่านไม่รักท่านก็แค่ปล่อยเขาไปนะไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคืนพ่อคืนแม่เขาไปก็ได้อย่าไปทำให้พ่อแม่เขาเจ็บช้ำไปด้วยนะการทำให้มัน เขาหมดเลยนะสาหัสไม่ว่าหน้าเสียโฉมอีก มันผมว่ามันเป็นการกระทำที่เกินไปแล้วผมเห็นคลิปเนี่ยซึ่งคลิปที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลงไม้ลงมือกัน นะ คือ ลูกผู้ชายเขาไม่ทำผู้หญิงอะนะผู้ชายเขาไม่ทำผู้หญิงอะถ้าท่านทำผู้หญิงก็ต้องดูว่าต้องถามคำถามตัวเองแล้วว่าท่านเป็นอะไร นะครับแล้วก็ฝากถึงหลายๆคนที่คอมเมนต์บางคนบอกว่าทนทำไมอะทนเพื่ออะไรผมถามว่าวันนี้ท่านคอมเมนต์แบบนี้ท่านตั้งคำถามแบบนี้เพื่ออะไร ท่านกำลังตอกย้ำเหยื่ออยู่หรือไม่บางคนเขาอดทนมานานวันนี้เขาต้องการที่จะออกมาแล้ว เราก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาสิครับให้เขาหลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมที่เขามีไม่ใช่ท่านไปซ้ำเติมเขา ถ้ายังไงอะท่านด่าผู้ถูกกระทำแล้วผู้กระทำท่านไม่เห็นพูดอะไรเลยอะนะเห็นใจหัวอกผู้ถูกกระทำบ้างนะครับท่านพูดแบบนี้เหมือนกับทำเขาซ้ำซ้อน
อยากฝากอะไรถึงไอ้ผู้ก่อเหตุไหม
เวลาเหลือน้อยเต็มทีครับผมพูดแบบนี้กับทุกเคสเลยเวลาเหลือน้อยเต็มทีท่านตัดสินใจเอาว่าจะมอบหรือรอให้หมายจับไปตัดสินใจเอา
คะ
วันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
มา อันนี้ความยุติธรรมให้ลูกสาวค่ะ
เพราะอะไรครับโดนถูกอะไรเอ่ย
โดนทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดและทีนี้ล่าสุดน้องก็ ทำร้ายร่างกายน้องจนเสียโฉม ตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ถึงขั้นต้องเสียโฉมขนาดนี้ค่ะ แต่ทุกวันนี้คือมันหนักหนักจนถึงขั้นเสียโฉมเลย
เขาอยู่ด้วยกันมานานยัง
อันนี้ดีกว่าชุ่มเลยเนี่ย ได้ชุ่มชื้นชุ่มเลย มาแม่มา
ฝากบอกน้องปอนนะคะ หนู ให้มารับผิดชอบ ถ้าหนูทำอะไรไว้แล้วหนูก็ต้องยอมรับความจริง ไม่ใช่ว่าหนูไม่ยอมรับความจริงออกมาพูดในสังคมว่าตัวเอง เอาต้องหาเงินเลี้ยงเมียคนเดียวหรือเลี้ยงลูกนี่มันไม่ใช่ตัวเองเป็นผู้ชายตัวเองต้องยอมรับส่วนนั้นไม่งั้นเขาจะฝากลูกตัวเองไว้ทำไมใช่ไหมคะ
คือไงผู้ชายปกติเขาเลี้ยงลูกไหม
ผู้ชายไม่ค่ะลูกไม่ได้อยู่กับเขา
แล้วใครเป็นคนจ่ายค่าเลี้ยงดูทุกวันนี้
ลูกสาวค่ะ
ผู้ชายช่วยไหม
อันนี้ก็ต้องถามลูกสาวค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกมีข้อมูลว่าแบบว่าเขาบอกเลิกเขาอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะเห็นลูกสาวบอกว่าบอกเลิกหลายครั้งแล้วไม่เคยไอ้นี่ปอนคือเขาเนี่ยเคยทะเลาะกันหลายทีแล้วนะคะ มีแต่ผู้ชายเนี่ยตีตัวออกห่าง ใช่ค่ะแล้วเขามาบอกว่าตัวเอง ไม่มีตังค์อย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะค่ะ
เขาบอกเหตุผลไหมที่เขาบอกเลิกเพราะอะไร
แล้วมา ที่เขาบอกน้องเขาบอกว่ามีใหม่ตอนที่เขาโทรคุยกันนะคะ
มีแฟนใหม่แล้ว
ใช่เขาบอกว่ามีใหม่กูมีใหม่แล้วนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องรอ อยู่คนเดียวไปเลยเขาจะไปใช้ชีวิตอิสระของเขาเอง แต่ลักษณะแบบนี้คือเขามีลูก เขามีรถสร้างมาทุกอย่างด้วยกันแล้วทำไมเขาถึงทิ้งลูกอย่างนั้นทิ้งเมียแบบนั้น ค่ะ แล้วมาทำร้ายกันให้อภัยน้องเนี่ยเคยให้อภัยหลายครั้งแล้วคุณแม่ก็เคยบอกว่า ค่อยๆพูดกันครั้งแรกนะคะ ค่อยๆพูดกันมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันอย่าใจร้อนแต่ทุกครั้งเขาก็ใจร้อนผู้ชายอ่ะ มีแต่ตบตี3 ขวบแล้วค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมก็เป็นไงผู้ชาย
พฤติกรรมเหรอคะตั้งแต่เริ่มต้นที่คุณแม่รู้จักน้องจะชอบโทรมาครั้งแรกๆเลยก็จะทะเลาะกันมีเรื่องระหองระแหงกันตลอด ค่ะ แล้วทีนี้พอหลังๆเนี่ยจะกลายเป็นว่าตบตีกันบ่อยขึ้น
แล้วล่าสุดนี่พฤติกรรมเขาเป็นไงครับ
ล่าสุดล่ะคะมีครั้งหนึ่งที่แม่เคยมาเคลียร์ให้นะคะ ลูกสาวโทรบอกแม่เนี่ยหนูโดนตีแล้วนะ แม่มาเคลียร์ให้หนูหน่อยอ่ะก็มาเคลียร์แล้วก็โทรมาแล้วก็เคยมาที่พัทยามาเคลียร์ให้น้องค่ะ ก็กลับมากันคบกันอีกพักหนึ่งพอคบกันอีกพักหนึ่งเสร็จปุ๊บ เขาก็มาทำร้ายร่างกายน้องอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง
น้องก็ตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะยัง ไม่ได้ออกมาก็อีกประมาณ 3-4 วันค่ะ
หมอบอกอาการนี่บาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็มีกรามหัก สองข้าง แตกละเอียด
อืม
แล้วก็มีบนหน้าผาก ตรงนี้กะโหลกร้าวแล้วก็มีฟัน
อืม
ปากคือฟันหลุดออกหมดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีตรงนี้ใต้คางจะมีบาดแผลรอยเย็บประมาณ 4-5 เข็ม ข้างบนจะมีรอยเย็บอีกประมาณสัก2 เข็มถึง3 เข็มเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แขนหัก
อืม
ข้างขวา1ข้าง
อืม
ค่ะ
เขาติดต่อมาหาเราบ้างไหม
ติดต่อมาไหมติดต่อมาวันแรกที่แม่โทรมาบอกค่ะว่าให้เอาใบพรบมาให้ แล้วก็ประกันจะมีรถเนี่ยจะมีประกันชั้นหนึ่งแม่ก็เลยบอกว่าให้ติดต่อประกันให้เขาบอกว่าติดต่อประกันไปแล้วประกันน่ะ ติดต่อไม่ได้โทรไปแล้วเขาไม่รับสายเขาพูดอย่างนี้ค่ะแล้วก็พรบก็ใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นกรณีที่แม่บอกแล้วว่า คดีเจตนาเขาไม่ได้ เขาไม่ใช่ว่าเขา ไม่ใช่ไม่เจตนานะคะเขาเจตนา ค่ะก็เลยใช้พรบไม่ได้แม่ก็บอกไม่เป็นไรค่ะ จะดำเนินคดีเอาเอง ค่ะ
เขาเล่าเหตุการณ์ในฝั่งของในมุมของเขาเขาเล่าของเขาว่าไง
ในมุมของเขาที่เขาเล่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาเขาดึงรถมาเขาน้องเนี่ยสมมุติว่ารถจอดอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาอยู่ภายในรถ แล้วน้องเนี่ยไปกินข้าวแล้วก็ไปเผอิญไปเจอรถแฟนก็เลยจะเข้าไปถามแฟน พอดึงรถประตูข้างเสร็จปุ๊บ น้องปอนเนี่ยเขาเห็นน้องแล้วเขาก็ เร่งเครื่องออกไปเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นไหมในมุมของเขาเขาบอกว่าเขาเห็น
ค่ะ ของ ในมุมของเขาเขาบอกเขาไม่เห็นค่ะ ค่ะ
แต่ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วค่ะ
อืมอ่ะ
เขาบอกเขาไม่เห็น
แล้วในมุมของฝั่งลูกสาวเราแหละเขาเล่าว่าไง
ในมุมของลูกสาวลูกสาวบอกว่า เขาได้เปิดประตูไปแล้วเปิดประตูแล้วแล้วทีนี้กำลังจะเอาก้นเนี่ยหย่อนลงเบาะแต่ว่ายังไม่หย่อนนะคะ แต่ว่าเปิดแล้วแต่ว่ากำลังจะหย่อนแต่ทีเนี้ย ฝ่ายชายเนี่ยเร่งเครื่องหนีเร่งเครื่องเลยค่ะเหยียบสุดเลย แล้วน้องก็ ล้มลงแล้วก็หัวกระแทกพื้น ใส่กับน่าจะใส่อะไรบางอย่างนะคะ ทั้งหน้าใบหน้าก็เละไปหมดเลย
เขาจอดลงมาให้ความช่วยเหลือไหม
ไม่ค่ะเขาก็หนีแล้วจนกว่า มีลุงที่เป็นพยานได้ค่ะที่แกขับรถอ่ะแกเห็นเหตุการณ์ ใช่ค่ะ แกก็แจ้งตำรวจ
เขาเป็นพลเมืองดี
ใช่จ้ะ
นิราช นันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณรายงาน